อีก อันนี้ยังไม่ห่อ อันนี้ยังไม่ห่อนะคะ ลูกเล็ก ยังลูกเล็กอยู่เลย คืออันนี้ห่อแล้วได้หลายวันแล้ว คนห่อก็อยู่นี่ มันขนาด ออกข้างนอกไปหาซื้อของ โอ้ย ร่วง โอ้ย เครื่องปากกัดแท้
ปากกัดขีดขีด
ดูนะคะ นอกจากฝรั่งแล้วก็ยังมีต้นมะขาม ติดกัน ปลูกติดกันมาก ทั้งมะขามทั้งมะม่วง มะขามเทศ ตระกูลมะขาม ตระกูลมอม้า เข้าไปลึกๆนั่นก็ยังมีกอไผ่ ได้กินหนอด ไม่เคยขาดเลย